นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ อ่ายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่รายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องการคัดลายมือค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเนี่ยครูมีเกมเกมหนึ่งให้นักเรียนเล่นนะคะ โดยเกมมีชื่อว่าจับคู่ตัวอักษรให้ตรงกันนะคะ โดยครูจะมีบัตรตัวอักษรและบัตรภาพ และครูนะคะจะแจกบัตรตัวอักษรให้นักเรียนคนละสองใบ จากนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องจับคู่บัตรตัวอักษรให้ตรงกับบัตรภาพ เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ พร้อมเล่นเกมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้ว นักเรียนได้บัตรตัวอักษรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะนับหนึ่งสองสามแล้วนักเรียนไปตามหาบัตรภาพให้ถูกนะคะ ได้ค่ะ เริ่มค่ะหนึ่งสองสาม จากที่นักเรียนเนี่ยได้จับคู่อักษรและบัตรภาพไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยครูจะมาสุ่มให้นักเรียนเนี่ยออกมาเขียนตัวอักษรบนกระดาน แต่วิธีการสุ่มของครูเนี่ยจะไม่ธรรมดา ครูจะมีวงล้อมหาสนุกพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ น้องคนไหนเด็กคนไหนจะต้องออกมานะคะ ต่อไปนะคะครูจะมาเขียนพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวให้นักเรียนดูนะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างเขียนบนกระดานแล้วนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำใบงานในเรื่องของคำนามหมวดสัตว์ค่ะ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนตามรอยเส้นปะที่ครูได้กำหนดให้ค่ะ นักเรียนคนไหนคะเสร็จแล้วบ้างคะ นักเรียนคนไหนเนี่ยจะออกมาโชว์ให้เพื่อนๆดูบ้างเอ่ย น้องมิลานนะคะออกมาโชว์ให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า นักเรียนอ่านพร้อมกันด้วยนะโอ้โห น้องมิลานครับสวยมากเลยค่ะไหนเพื่อนๆช่วยกันอ่านออกเสียงพร้อมกันด้วยค่ะ
ไก่ ลิงแกะ ช้าง กบ เป็ด
โอ้เก่งมากเลยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ หลังจากได้ทำใบงานใบกิจกรรมแรกไปแล้วนะคะต่อไปจะมาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนของเราในวันนี้ค่ะนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะอ่านออกไหมคะ
ไม่ ออก
แล้วภาพนี้ล่ะ อ่า สวยไหมคะลายมือสวยไหมคะ อ่า ลายมือเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในการดำรงชีวิตของเราเพราะว่าเป็นการสื่อสารในการคัดลายมือค่ะการคัดลายมือให้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทยก็คือการเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องอ่านง่ายมีช่องไฟมีวรรคตอนตัวอักษรเสมอกันวางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตัวสะกดการันถูกต้องและลายมือสวยงามค่ะ ลักษณะการนั่งที่ถูกต้องนะคะก็คือ นักเรียนจะต้องหันหน้าเข้าหาโต๊ะการนั่งเอียงอาจจะทำให้นักเรียนหลังคดได้นั่นเองค่ะ สอง แขนทั้งสองข้างนะคะต้องวางอยู่บนโต๊ะประมาณสามในสี่ของความยาวระหว่างศอกกับข้อมือพาดไว้กับขอบโต๊ะข้อศอกต้องไม่กางออกหรือแนบตัวมากเกินไปนั่นเองค่ะ สามกระดาษต้องวางไว้ตรงหน้าของนักเรียนค่ะวางให้ตรงหน้าของนักเรียนเลยนะคะ สี่การจับดินสอหรือปากกาต้องจับให้พอเหมาะไม่แน่นเกินไปนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจะต้องประคองดินสอหรือปากการวมกับนิ้วกลางไว้ด้วยค่ะและห้าขณะนักเรียนคัดลายมือแขนมือและนิ้วมือจะต้องเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กันขณะเขียนด้วยค่ะ ต่อไปเป็นหลักการคัดลายมือนะคะ หนึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนตัวอักษรให้ถูกส่วนตัวอักษรตั้งตรงการเขียนพยัญชนะไทยทุกตัวต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อนยกเว้นตัวพยัญชนะกอไก่และทอทงซึ่งเป็นตัวพยัญชนะที่ไม่มีหัวค่ะนักเรียนเนี่ยควรจะเว้นช่องไฟให้ถูกต้องและพอเหมาะด้วยค่ะอ่านักเรียนเข้าใจไหมคะจากที่ครูได้สอนไปเมื่อกี้ค่ะ
เข้าใจค่ะ
อ่าพร้อมทำใบงานอีกใบหนึ่งหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงานกันไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเนี่ยจำกิจกรรมเมื่อต้นคาบได้หรือเปล่าคะ อ่า ต่อไปเนี่ยครูเนี่ยจะสุ่มตัวอักษรที่นักเรียนเนี่ยได้รับเมื่อต้นคาบนะคะครูจะสุ่มออกมาเป็นคู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยมาเขียนตัวอักษรที่นักเรียนได้รับไปนะคะ โดยเพื่อนๆนะคะที่นั่งอยู่นะคะ จะต้องบอกว่าเพื่อนคนไหนเขียนถูกและเพื่อนคนไหนเขียนผิดนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่าถ้าเข้าใจแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าใครได้สอเสือกับขอไข่คะน้องนิลานะคะสอเสือ น้องสตางค์ขอไข่นะคะ ออกมาเขียนให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ อ่าเพื่อนๆอย่าลืมดูนะคะว่าเพื่อนเนี่ยเขียนถูกหรือเปล่า เพื่อนๆคะ น้องนิลาเขียนถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
หางสอเสือสั้นไปไหมคะ
สั้นไป
อาจจะถูกหลักการเขียนนะคะ แต่ว่าน้องมิลานเนี่ยจะต้องลากหางสอเสือให้ยาวอีกนิดนึงนะคะ แล้วน้องสตางค์เขียนขอไข่ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ จะมาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนในวันนี้ให้นักเรียนทุกคนฟังนะคะ การคัดลายมือนะคะเป็นการฝึกสมาธิและความตั้งใจ ฝึกความเป็นระเบียบ และความเป็นผู้มีศิลปะ การคัดลายมือที่ถูกต้องตามแบบอักษรไทย เป็นการที่ปลูกฝังให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ที่มีตัวอักษรไทยเป็นของเราเองค่ะ และก่อนที่จะจบคาบนี้ไปนะคะ ครูมีอีกหนึ่งใบงานนะคะ เป็นใบงานเก็บคะแนนของเราค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณการคัดลายมือพยัญชนะไทยแบบหัวกลมตัวมน ตามแบบกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคาบหน้า บ๊ายบาย จากที่ดิฉันได้ประกอบการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในเรื่องของการคัดลายมือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปัญหาและอุปสรรคที่ดิฉันได้พบนะคะ นักเรียนเขียนตัวอักษรไม่สม่ำเสมอ เขียนตัวอักษรไม่เป็นระเบียบ การจับดินสอไม่ถูกต้อง เขียนช้าหรือเร็วจนเกินไปค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ ให้นักเรียน จับดินสอให้ถูกวิธี ใช้บรรทัดมาตรฐาน และฝึกกล้ามเนื้อในการทำกิจกรรมที่สนุกสนาน และสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการเขียนค่ะ